ครับผมาวาส,ผสวัสดีครับเพื่อนที่ดีเป็นอย่างไรไม่พาไปยุ่งกับยาเสพติดและไม่ดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่หรือไม่ไปทางสิ่งที่ไม่ดีนักเรียนรู้ได้ อย่างไรว่าคนไหนไม่ใช่เพื่อนของนักเรียนคนที่พาเราไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและแอบไปนินทาเรา